สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับรถสวยมือสองของ พี คาร์ นะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับจอมนะครับวันนี้นะครับรถที่ผมจะมารีวิวนะทุกคนเป็นรถที่เขาเรียกว่าเป็นรถที่น่าจะถูกใจทุกคนหลายๆคนนะทุกคนเป็นรถที่กำลังตามหากันเยอะพอสมควรเลยนะครับเป็นเจ้า Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบหก ไมล์สิบหกนะครับคันนี้ของเรานะครับลักษณะคันนี้เนาะได้เป็นสีขาวนะครับรูปร่างหน้าตานะครับน่าใช้งานมากนะครับดูสะอาดเลยเนาะคันนี้นะครับอ่าออปชันของเขาครับตัว หนึ่งจุดแปด อี Corolla Altis คันนี้มีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากตัวไฟหน้ากันนะครับ อันนี้นะครับได้เป็นไฟหน้าแบบ Multi Reflector นะทุกคนมาพร้อมกับกระจังหน้าแบบโครเมียมสวยๆแบบนี้นะครับ นี่อันนี้ไม่มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะทุกคนอ่ะถัดมานะครับในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับ อันนี้ได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะครับขนาดของล้อแม็กก็สิบหกนิ้วนะครับ นี่สวยๆเลยเนาะตอนนี้ ในส่วนของตัวกระจกพับข้างนะครับ อันนี้ได้เป็นกระจกพับข้างสีเดียวกับตัวรถเนาะมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับสีขาวสวยๆเลยนะครับคันนี้ในส่วนของตัวด้านจับประตูทุกคนอันนี้ได้เป็นคิ้วโครเมียมเหมือนกันนะครับนี่ลักษณะหน้าตาเนาะรูปทรงรูปโฉมคันนี้น่าใช้งานมากเลยนะครับในส่วนของตัวด้านท้ายนะทุกคนอันนี้ได้เป็นไฟไฟเบรกแบบ แอล อี ดี นะครับ นี่มีในส่วนของคิ้วโครเมียมตัดมาให้อีกนะครับดีไซน์คันนี้บอกเลยว่าถูกใจใครหลายๆคนมากเลยนะครับอ่าประมาณนี้เลยนะครับตัว หนึ่งจุดแปด อี ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนของออปชันภายในตัวรถของเจ้า Corolla Altis หนึ่งจุดแปด อี คันนี้ก็ด้วยครับว่าจะมีอะไรบ้างเนาะจะน่าใช้งานขนาดไหนไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับอันนี้คือภายในตัวรถของเจ้า Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบหก คันนี้นะครับดีไซน์ภายในนะครับในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะครับสีดำล้วนเลยนะทุกคนนี่ดูเรียบๆนะครับแต่ก็ดูมีความดุความเท่พอสมควรเลยนะครับอ่ะและถัดมานะครับในส่วนของตัวเบาะนะทุกคนอันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับเดินด้วยด้ายสีเทานะครับสวยงามมากนะครับอันนี้โอเคในส่วนของตัวกุญแจนะครับอันนี้ได้เป็นกุญแจรีโมทอัจฉริยะนะครับ Immobilizer นะครับมีปุ่ม Central Lock มาให้เนาะประมาณนี้นะครับกุญแจเป็นกุญแจแบบไขเสียบนะครับประมาณนี้เลยโอเคเราสตาร์ทรถให้ฟังกันเสียงสตาร์ทรถนะครับ นี่เสียงนุ่มมากนะครับรถคันนี้นะครับแอร์เย็นสบายนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับ โอเครถคันนี้นะครับเลขไมล์นะครับส่วนตัวเลขไมล์เนาะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน กิโลนะครับประมาณนี้เลยเนาะเป็นเลขไมล์ที่ใช้มาน้อยนะครับในส่วนของตัวปี สองพันสิบหก เนาะเลขไมล์น้อยมาก นี่ประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของตัวกระจกพับข้างนี้ก็ได้กระจกพับข้างไฟฟ้าเนาะทุกคนก็เปิดปิดได้นะครับอัตโนมัตินะ ประมาณนี้นะครับ อ่า ในส่วนของถัดมาในส่วนของตัว แอร์ อันนี้ได้เป็นระบบปรับอากาศแบบอ่าอนาล็อกปรับมือหมุนนะครับ อันนี้ก็ปรับตามอุณหภูมิตามใจชอบเนาะเร่งพัดลมได้นะครับ ประมาณนี้เลย ถัดขึ้นมาในส่วนของตัวจอ อันนี้ได้เป็นจอ Android เนาะทางเราติดตั้งมาให้นะครับ เป็นจอ Android เลยนะครับ สามารถเชื่อมต่อ จี พี เอส ได้นะครับ แชร์ Wi-Fi เข้าไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เปิดดู จี พี เอส ได้นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้เนาะ รองรับนะครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม มีหมด ดูหนังวิดีโอได้ Netflix ดูได้นะ ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะ ถัดลงมาส่วนของตัวพวงมาลัย อันนี้ได้เป็นตัวพวงมาลัยแบบ multi function เนาะ ก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับจากตรงพวงมาลัยเลยเดี๋ยวขึ้นวิทยุได้เปลี่ยนเพลงได้นะครับ ประมาณนี้ ถัดลงมาในส่วนของตัวเกียร์นะครับ อันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเจ็ด speed นะครับ อันนี้ มี sequential shift mode มาให้นะครับ สามารถบวกลบเกียร์ได้นะครับ จากตรงเกียร์เลย กล้องมองภาพขณะถอยหลังนะครับ มีมาให้นะครับ พร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะจอดให้ด้วยเนาะทุกคน นี่นะครับ โอเค ตัวกระจกก็ปรับได้ปกติเนาะ อ่าแล้วคันนี้นะครับที่สำคัญเนาะตัว หนึ่งจุดแปด อี คันนี้นะครับ ยังมีโหมดสปอร์ตมาให้อีกด้วยนะครับ เพียงแค่กดปุ่มเนาะก็จะมีโหมดสปอร์ตเด้งมานะครับ การขับขี่ของเราก็จะเร้าใจมากขึ้นนะครับ อัตราเร่งของเราก็จะแซงเร่งอะไร ทำ speed ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ประมาณนั้นเลย โอเค ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนของในส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับ ตอนหลังกันว่าจะนั่งสบายขนาดไหนเนาะน่าใช้งานขนาดไหนนะครับ ไปดูกันเลยครับไป อ่ะ โอเคทุกคน อันนี้ทีนี้เรามาอยู่ภายในตัวรถนะครับ ในส่วนของห้องผู้โดยสารของเจ้า Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด อี คันนี้นะครับ ภายในนะครับ เบาะสีดำนะครับ ดีไซน์สวยงามนะครับ นั่งสบายเหลือพื้นที่ให้นั่งเยอะมากนะครับ อันนี้ไม่ต้องห่วงเนาะ อ่าและที่สำคัญนะครับ ใครที่กังวลเนาะอาจจะเป็นรถแท็กซี่ย้อมมานะครับในส่วนของตัวแท็กซี่เนาะส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องตัว หนึ่งพันหกร้อย นะครับ จะเป็นเบาะสีเบจเนาะสีครีมนะครับ ประมาณนี้เลยเบาะสีดำรับประกันได้เลย ไม่ใช่รถแท็กซี่อย่างแน่นอนนะครับ นี่ในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหลังก็ลูกเล่นไม่ค่อยมีอะไรให้เล่นมากพอสมควรนะครับ มีตัวสาย ยู เอส บี มาให้นะครับ สามารถเชื่อมต่อได้เนาะชาร์จแบตได้นะครับ ตัวนี้เลย ประมาณนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้ในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหลังเนาะโอเค ทีนี้เราไปดูส่วนของห้องเก็บสัมภาระแล้วกันนะครับ ว่าจะกว้างขนาดไหนสามารถใส่สัมภาระได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ ตามไปดูกันเลยไปดูกัน โอเคครับทุกคน อันนี้คือในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะครับ ในส่วนของเจ้า Toyota Altis คันนี้เนาะก็เก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะครับ เหลือพื้นที่ให้เก็บเยอะพอสมควรนะครับ สามารถใส่สัมภาระได้เยอะมากเนาะ อันนี้ที่สำคัญนะครับ Corolla Altis คันนี้เนาะทุกคน นี่เรามียางอะไหล่มาให้นะครับ เป็นล้อแม็กกระทะเนาะ มีตัวแถบแม่แรงนะครับ ถุงเครื่องมือมีให้อยู่ครบเลยนะครับ อันนี้ อ่า ทีนี้ในส่วนของเรื่องเชื้อเพลิงครับทุกคน ในส่วนของระบบเชื้อเพลิงนะครับ อันนี้นะ รองรับนะครับ ได้สูงสุดเนาะ เชื้อเพลิงสูงสุดได้ถึง อี แปดห้า นะครับ สามารถเติมเบนซินได้เนาะ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค ทีนี้ไปดูส่วนของห้องเครื่องกันของเจ้า Toyota Corolla Altis คันนี้เนาะทุกคน นี่ ในส่วนของในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับ เจ้า Toyota Corolla Altis คันนี้เนาะได้เป็นเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะทุกคน นี่เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะครับ ซึ่งรับรองเลยเนาะว่าประหยัดน้ำมันมากเลยนะครับ คันนี้เนาะ และทางนี้นะถ้าเราก็รับประกันได้เลยนะครับ ว่าไม่มีการชนหนักไม่มีการจมน้ำนะครับ ไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะรูกลมทุกรูนะครับ อันนี้ นี่น็อตอาจจะมีการแกะทำสีไว้บ้างเนาะทุกคนนี่เราเก็บสีมาให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้สวยงามเลยคันนี้น่าใช้งานมากทุกคน อ่ะ โอเคสำหรับใครนะครับที่สนใจเจ้า Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบหก คันนี้ของเรานะครับ เราตั้งขายราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ แต่นะครับใครที่ดูคลิปนี้เนาะดูวิดีโอนี้ครับเราก็มีส่วนลดโปรโมชั่นดีๆให้ทุกคนเนาะเพียงแค่คุณแคปหน้าจอนี้มานะครับ ก็ลดให้ถึง สองหมื่น บาทนะครับ เหลือเพียง สี่แสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ และใครนะครับที่กำลังตามหาโปรโมชั่นต่างๆอีกมากมายเนาะไม่ว่าจะเป็นฟรีประกันเครื่องเกียร์นะครับสองปีนะถึง สองหมื่น โลนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับมีบริการส่งรถให้ถึงหน้าบ้านของคุณเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านของคุณนะครับทางโปรโมชั่นพวกนี้เราก็มีให้คุณอย่างแน่นอนนะครับอ่าสำหรับใครที่สนใจเจ้า Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบหก คันนี้ของเรานะครับก็สามารถติดต่อได้ทางเบอร์ตรงนี้เลยนะครับ หรือใครนะครับอยากติดต่อผมโดยตรงนะครับ คุยกับผมโดยตรงปรึกษาไฟแนนซ์ปรึกษาอะไรต่างๆ ก็สามารถติดต่อผมได้เบอร์นี้เลยนะครับ นี่โอเคสำหรับใครที่สนใจตัวนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและคลิปหน้าเนาะผมจะมารีวิวรถคันไหนรถรุ่นอะไรนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับรถสวยมือสองอาชีพพีคานะครับ สวัสดีครับ